เพราะว่า
โลกนี้
ผม
วายมากมายเพียงนี้
จำว่า ผมจำว่าลูกผมมาเต้นวันอาทิตย์ แต่เมียผมอะเต้นวันเสาร์หายแล้วกู
เริ่มกันแล้วนะครับ เริ่มกันแล้วนะครับ
เมื่อวานเพลงแบบสองสองสอง
นี่ครับผม เริ่มกันแล้วครับ เริ่มกันแล้ว พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตามภาษาคนรัก อาร์ ซี นะครับผม
ครั้งนี้เด่น
ณปากช่องนะครับผม
จนเป็นสันดาน
เฮ้ยอย่าลงพัดอย่าลงพัดอันนี้มันจะติดพื้นไม่ได้ เพราะมันจะมันจะเสยทางหน้า เฮ้ย ตีกาดิ ฮะตีกาไม่ได้พี่เลือกกระจกเลยมา อะไรวะม้วนหางม้วนม้วน มันตีได้นะแต่ว่ามันยางมันเรียนไม่จบมันรับอ่ะ มานี่ไหม ตำนับนะตำนับอะไร ไอ้ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ประมาณนี้ประมาณนี้เจ็ดแปดแปด
ตามลำแสงนะต้องขึ้นตามลำแสงนะ ยิงหน้าหน่อยมันใกล้ต้นไม้
อ่าในไฟครับ
วันนี้วันนี้ผมเล่นไปแล้วต้นนี้นะ ผมเล่นไปแล้วดังจวบ
คนปะทะพี่นัน พี่นันไปก่อนแล้ว
ถ้าได้ยินเสียงปืนเอาลงเลยนะ อ่ะห่วง ของพี่นันนี่เครื่องหกสูบนะ
พี่เอ๋ลำพี่กุ้งลำ
เอาเอามาทำอะไรเหรอเอามาตกเหรอ เอ้ยมียุทธดิเอามาตก
ผมบอกเลยไม่เอาหรอกเล่นดีกว่า โอ้โห
เอาไปสับสวิตช์ไฟทำไมอ่ะ
สั่งกระพริบสั่งกระพริบ
ท้าทายความสามารถหน่อย
เดี๋ยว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 
ครับเปิดให้ทันนะ
นั่นไง
เรียบร้อยหนึ่งลำลงอย่างเร็ว
นะครับเริ่มกันแล้วนะครับดูลมครับดูลม
เราบินบนยอดเขา
ดูลมนะครับดูลมตอนนี้เราอยู่บนเขากันนะครับ นี่วิวสวยวิวสวยแต่เราก็บินครับ นี่
ไปนู่นแล้วไปทางไหนแล้ว
ยามเช้ายามเช้านะครับสายแล้วดิสายแล้ว
มือหนึ่งมือหนึ่ง
เรากันใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับ เรากันใหญ่แล้วรอคนเปิดรอคนเปิด ดูลมดูลมครับดูลมดูลม รอคนเปิดครับ
ไม่เก็บเครื่องบินหลังหลังมาไม่เชื่อ
ผมก็ลงปุ๊บ ลมมันผ่านงาตอนลงอ่ะ
เดี๋ยวไปกุ้งฮอปโชว์เลย
นี่
เดี๋ยวมาเนี่ยมันกลับมาตรงนี้ไอ้ต้นไม้ต้นนี้เมื่อกี้นี่ผมก็เกือบ
เอ้ยเอ้ยดาวดาวดาวไว้พี่โอเคสบายสบาย
ถ้าเล่นลมแรงนี้ต้องทำไอ้นี่ทำให้หัวหนักเข้าไว้
ดาวหน่อยนั่นแหละ ตอนเลี้ยวกลับเดี๋ยวมันกลับมาเอง <laughs>
แล้วพี่อยู่หลังคัตเตอร์อ่ะ
เฮ้ เฮ้ดูเทรนเนอร์เล่นท่าแล้วครับเทรนเนอร์เล่นท่าแล้ว อ่า พลิกกลับมาได้ครับ
เอาอยู่เว้ยเอาอยู่เว้ย มันมันกำลังจะแถไปแล้วเนี่ย ไม่เพี้ยมันเล่นสามสามดี
เปียมันกันทันอยู่แล้ว ลงแล้วครับลงแล้วครับ
นั่น
สวยงามอ่ามีขึ้นมีขึ้นต่อมีขึ้นต่อสงสัยจะรับมือ
อ้าว เออ
<laughs>
เห็นไหมแกต้องเดินไปทางนู้นละต้องต้องเล่นมาทางนี้แหละเล่นเล่นเป็นวงรี นั่นแหละ เอ๊บไม่ลง อ้าว
อ้าวชนขาตัวเองทั้งนั้น <laughs> ไม่กลัวครับกลัวที่ไหนดูดูดู
เออ แต่บินยากอะ เวลาบินขึ้นฝั่งนู้นต้อง
รถเราก็มีครับรถเราก็มี
กดดาวอะงั้น
ใช่
งั้นมันไม่ไปนะพล
ใช่พี่
ต้องกดดาว
พิมพ์เอา
เออมันไม่
พิมพ์ดาวไว้ก็ได้ พิมพ์ดาวไว้แล้วเวลา
ใช่ไหม
เราไอ้นั่นเราก็
อัพ
อัพอัพง่ายกว่า
เออ อัพง่ายกว่า
ทำไมพี่หนานเขาขับคว่ำตลอดเลยวะเนี่ย
เออ
<laughs>
รถไม่ดีเปล่า เฮ้ย
ซี จี ไม่ได้ ซี จี ไม่ได้อะ
ตัวนู้นเนี่ยแค่เนี้ยข้างถนน
เก็บเครื่องบินครับเก็บเครื่องบิน
ไอ้ไปดูนักบินโดดหนีเปล่าวะ
โอเคครับประสบความสำเร็จนะครับบินได้เกินสิบห้าวิ
เอาเข้าบ้านเขาอะ
<laughs> ตั้งความหวังไว้สิบห้าวิ
เฮ้ยเรามาจุดดีที
นี่
ไหนเอ้ยนี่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 โอเคไม่เข้าบ้านเขา
นี่
<laughs> สบายใจได้นะ
วางวางเห็นตอนนี้
เมื่อวานไม่เห็นตอนนี้ <laughs> โอ้ลงจอดดีด้วยเป็นไงอ่ะ
เอ้ยลงจอดสวยเลยไง
โอ้ลงจอดสวยงามด้วยครับปลอดภัยปลอดภัย เอา โปรเจกต์ปั้มสิบห้าปีครับ เอาขึ้นไปซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยอ่าได้เห็นไหมได้อยู่ได้อยู่หงายท้องหงายท้องหงายท้องเฉยหงายท้องหงายท้องเรียบเรียบเรียบร้อย
โอ้บินบินหงายท้องบิน
โอ้ยก็เจ๋งอ่ะ
เออหงายท้องบินนะพี่แก้หงายท้องบินเออ
อ้าวปีนต้นไม้ปีนต้นไม้ตกอยู่บนต้นไม้ครับร่อนครับ
มองเห็นนะ
นู่นนะฮะ เห็นไหมโคตรไกลเลยบินโคตรสูงเลย
เอาใครจะเล่นอะไรข้างล่างก็เล่นได้เลยนะสนามว่าง
เออ
นะ นี่นี่ครับนั่งแทบไม่บังคับครับ
เอาดิ
วางรีโมทให้ดูดิ
ปิดรีโมทโชว์เลยดีกว่าเอ้าปิดรีโมท
ปิดเลยอะ
<laughs> ไม่กล้าวางรีโมทเลยครับเมื่อกี้โดนแกล้ง <laughs> วางรีโมทปุ๊บมีคนหยิบรีโมทวิ่งหาย <laughs> นี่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 ขาแกล้งขาแกล้งนี่
เราขโมยรีโมทนะ
นั่งชิลนะครับ
มันไม่ลงเลยเนี่ย
อากาศดีมาก
มันมีแต่
อ่า เล่นท่าเล่นท่าโอ้ลมอย่างนี้ชักว่าวสิครับ
ล็อกล็อกก่อนล็อกก่อน
เอา
ล็อกก่อนล็อกก่อน
เอาเริ่มชักว่าวได้ครับ อ่า
โอ้
มันควงสว่านได้ด้วยนะแต่ต้องควงอ้าวเรียบร้อย
สายมันสั้นไง
นี่นี่อ่า เฮ้ยพี่นันชักว่าวเก่งอ่ะ
เออ
อันนี้ดูดู
นี่ลมมันไม่แรง
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เฮ้ย
อันน่า คืนทันคืนทัน มันเพลินนะนะ ก็มันเพลินจัดก็มันเพลินจัด นอนเลยก็มันเพลินจัด นี่ครับนอนเครื่องร่อนนู่นไปนู่นนะ แหมชิลจริงๆเลยลมดีอากาศดี ร่มร่ม นี่ กระดิกเท้านิดนึงพี่อันน่ นี่นะครับนี่นะครับแหล่งปิกนิกเลย อ๋อพี่เก่งไปเอาผ้าปูอ่ะพี่โอ้แจ๋วเลยเดี๋ยวนอนกันเลย
แล้วมาปฏิบัติธรรม
อ๋อโอเคโอเคพี่ เรามาอยู่กับธรรมชาติเรียนรู้ธรรมชาตินะ
เห็นมันบินอยู่เห็นมันบินอยู่บนนะเก่ง
ลมลมมันพัด
ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปพี่ยศจะขึ้นฮอแล้วนะครับใครไม่เกี่ยวก็หลบนะครับ โปรดรักษาระยะความห่างนะครับผม
อ้าวคุณกรุณาลุกจากที่นั่ง
ท่านผู้ชมกรุณาหาที่ปลอดภัย
ผมผมไฟไฟแรกนะพลเป็นคน first ใจโลใจโลไปจังไรเลย
เออใจโลมันจังไร
ปรับไม่ได้ไม่ได้ปรับ gain น้อยไว้ด้วยไหมมันเป็น gain เดิมของกล่อง แมงกันนะกริ๊ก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 
ก้อนหินอย่าไปยุ่งมันพี่ อยู่ห่างไว้ ตัวเองเป็นคนไปวางไว้เองด้วย
นั่นนั่นนั่นอ่ะมาจ้ะเฮ้ยใจเย็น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 นั่นไง เฮ้ยใจเย็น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 นั่นไง แอบ
โอ้โห
ชิบหาย หางมันหางมันมันหมุน
มันปัดปุ๊บรถอินเลย เออ อ้าวบินเขาเขากำลังบินเล่นท่าอยู่
ลมลมดีแล้วครับตอนนี้ลมดีแล้วครับ
ชนหงายหลังเลย
นะครับผม
เออ
ลมเริ่มดีแล้วเราก็ขึ้นไปป่วนบนท้องฟ้าแล้วครับ อ้าว
เอาเสาไฟแล้ว
โอเคครับลมเริ่มมาแล้วครับลมเริ่มมาแล้ว ดูอาการแต่ละคนนะครับดูอาการแต่ละคนนะครับ พี่หนันเริ่มไปไกลแล้วครับผม จังหวะนี้เลี้ยวกลับมาด่วนครับ <laughs> โอเคกลับมาแล้วครับ
เอฮอปด้วยเหรอ
อ่า เอาแล้วครับเริ่มไปแล้วครับ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับผม เอ้ยยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
เออโอ้โห
เอ้ ยรอดครับรอดรอด
รอดรอดรอด
นี่นักนักบินนี่วิ่งหามุมดูลำเลยนี่เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้วิ่งไปนู่น โอเคครับนักบินเราคุณภาพทุกคนครับไม่ต้องห่วง
แต่ละคน
หายห่วงหายห่วงครับ <laughs> คุณภาพครับแก้วครับพวกเรา ที่ขึ้นที่ลงเราไม่เคยสนใจเราสนใจว่าเก็บง่ายหรือเปล่า สนใจแค่นั้นพอครับ อุ้ยแล้วนะครับผม
บินดีๆนะลูกเออ
เอาบินดีๆนะลูกนะโอเคโอเค
มุกเยอะ
โอเคครับกาอุย เอ็กซ์ สามขึ้นนะครับผม
มาแล้วกาอุย
เอาเตรียมการไว้
เจ้าของกาบงามๆแล้วนะครับ
เขาบิน F
เป็นนุ่ม
ๆเอ้ยเปลี่ยนดิ
อ๋อบินยัง
เช็ค หน้าฮอปสบาย เอาอยู่
เอาเชียร์เชียร์เชียร์เอาตีลังกา
สวยงามว่าแน่ไงล่ะ
ถ้าเป็นเราเรียกมนุษย์อินเสร็จแล้ว
สามเซลล์เนี่ย โอเคสามเซลล์
ฮอปก่อนพี่ฮอปก่อน
อันนี้มันแบบพี่นันเขา
ไม่ยืมก่อนไง
นะสบาย
นั่น
อ่าค่อยๆอันนี้โน้ตอินนะครับ สวยงาม
เดินทางต่อ
เน่
โอ้โห
อันแน่ เอาแต่พองามโอเค ตอนนี้ลมเงียบแล้ว
ไม่แล้วใจโลทำงานเปล่าใจโลอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่าสัญญาณมันหลุดจังหวะนี้
สวยสวย ซ้ายซ้ายนี่นะครับบินแล้วพิยุทธบินแล้ว
ดูซะก่อน ดูซะก่อน
เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่บินนะ
นั่งบินด้วยนั่งบินเอานอนบิน
เอานอนบินนอนบินอ่ะ เฮ้ยเอาก่อนเอาก่อน
เลี้ยว
ตายตายตาย โอ้ยังเชียร์มวยเลย
เดี๋ยว
กลัวมันข้ามต้นไม้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวขวาไปก่อนขวาไปก่อน
เอาเอาเอา
นี่นี่
เลี้ยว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 
ลึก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 
ขวาไปก่อน
ตาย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 โอเคโอเคพี่
โอ้ยลุนลุนลุน
ลงไปก่อน
ลุนลุนลุน
เลี้ยวยาวเลยเลี้ยวยาวเลี้ยวยาวเลี้ยวยาว
ไปตรงไป ดูดูดูอะไรกัน
เฮ้ยดู
ดูอะไร เหมือนดูมวยเลย
ดูนะก่อนดูนะก่อนอ่าบอลเอาลงว่ะ
อ่าโอเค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 เดี๋ยวตับก่อนตับในช่วงเล้าหลือกันนะครับ เล้าหลือเล้าหลือ
ไม่รู้ที่บ้านมีพัตเตอร์เยอะนะ ผมบินครบทุกลำแล้วนะ
เออ
ช่วงนี้ตีตีกันเอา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 คอไก่ปีกันเฉย
ฮะ
ยกขาไม่ขึ้น
โอ้เอาใส่อีกก้อนนะเอาเอาให้พี่ยุทธบินใหม่เอามันดีกว่า
เออ
ไอ้ก้อนรุนตัวโกงเลยมาเนี่ย ตายตายเลย
ขึ้นคู่เลยขึ้นคู่เลย ขึ้นคู่เลยสี่ร้อยสามสิบ เออขึ้นคู่เลยพี่เอ๋มา นี่ยอมที่ไหนเล่าโธ่ แปลเครื่องบินเนาะ
จัด
ไปครับสี่ร้อยสามสิบสองลำครับวันนี้
พี่ยุทธลำไหนอ่ะ
ลำที่แรงๆครับ นี่ครับโอ้โหลำนี้ครับพิยุทธบินนะครับโอ้โหนี่พี่เอตามมาแล้วครับ ตอนนี้สี่ร้อยสามสิบรัสเซียกับสหรัฐไล่กันครับโอ้โห
อย่าเลี้ยวลึกอย่าเลี้ยวลึก
ปึ๊บโอ้โห เอาสี่ร้อยสามสิบไล่ยิงกันครับตอนนี้ บินเป็น เอฟ สิบหก เลย
ระยะทางผมไม่ได้เปิดตัวนี้
ไม่ได้เปิดแบบ
อ๋อ นี่ครับตอนขึ้นขึ้นได้ครับตอนลงเรามาดูกันครับ
ดูดูท่าพี่ยุทธเอียงตาม
ดูครับนี่ดูครับนี่ครับนักบินครับโอ้นี่ครับพี่เอ๋ครับปะทะกันครับ
นี่แน่
ยุทธขวาก่อน
นี่ดูครับโอ้โหนี่ครับโอ้เลี้ยวขวาเลยโอ้ สุดยอดครับแมตช์หยุดโลกครับ นี่ครับ
อาคู่หยุดโลก
นี่ไปแล้วครับเกาะกลุ่มอีกแล้วครับ เกาะกลุ่มอีกแล้วครับเกาะกลุ่มอีกแล้ว โอ้โหนั่น
เร็วเลย
โอ้เร็วเว้ยผมยุทธอ่ะ
ไม่เร็วได้ไงพี่สติ๊กร้อยคาอยู่เนี่ย
โอ้ เครื่องบินหายหมดแล้วครับหาไม่เจอ
เอ้ยเอ้ยบินรีโมท
นี่ครับ
ไม่ไม่ไม่ออก
อย่าสลับลำกันนะ อย่ามองสลับกันนะ อย่ามองสลับกันนะโอ้เรียบร้อยแล้วครับโอ้
เอา
เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งลำครับ
เออปีกหักอะเออใช่
ปีกวีเชฟ
ปีกวีเชฟ
เอาพี่จู่ๆมันจะไม่หักได้อะ
มันมันในนี่ไงพี่มันแอนเยอะแล้ว
อาการไม่ดีตอนขึ้นแล้ว
มาแล้วครับ
มันมาแล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเออ
มาแล้ว
เออเรียบร้อย ร้อยครับ ลงจอดต้นไม้ทั้งคู่นะครับนี่นะครับดูครับนี่ดูปีกดูปีกกันก่อนครับ ปีก V shape เลยครับ